เมื่อพระเจ้าสร้างโลก พระองค์มอบหมายให้มนุษย์เป็นผู้ดูแลธรรมชาติทั้งหมด ให้ธรรมชาติเจริญงอกงาม ตามแผนการของพระองค์ แต่ถ้ามนุษย์โง่เขาจะตั้งหน้าตั้งตากอบโกยผลประโยชน์ โดยไม่ดูตาม้าตาเรือ สิ่งที่ตามมาคือในเวลานี้ โลกร้อน เพราะโรงงานต่างๆทั้งน้อยใหญ่ในประเทศร่ำรวยที่ถือว่าเป็นผู้นำในด้านอุตสาหกรรมตั้งหน้าตั้งตาปล่อยควันพิษ ทำให้เรือนกระจกใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนขณะนี้อากาศเป็นพิษไม่สามารถระบายออกไปในท้องฟ้า ซึ่งทำให้โลกร้อนขึ้นทุกปี ปีนี้ที่ขั้วโลกเหนืออุณหภูมิสูงขึ้นสามองศาน้ำแข็งละลายรวดเร็วมากอีกทั้งแผ่วงกว้างเป็นประวัติการณ์ สิ่งที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คือธรรมชาติที่เคยอยู่ในทำนองคลองธรรม ตอนนี้อยู่ปกติสุขไม่ได้ มีพายุทอร์นาโดไปทำลายบ้านเรือน ข้าวของในหลายประเทศ เมฆสึนามิก่อขึ้นเกิดฝนตกจนท่วมหลายประเทศแต่ฝนกลับแล้งในหลายแห่ง ฟ้าผ่าบ่อยขึ้นและอื่นๆนับว่าเป็นภัยพิบัติธรรมชาติ ที่นับวันจะรุนแรงมากขึ้น และมีมากขึ้นอีกด้วย นักวิทยาศาสตร์เตือนว่าถ้ามนุษย์ไม่รู้สึกตัวความเสียหาย จะมีมากขึ้น และ จะแผ่กว้างไปทั่วโลก จะเข้าทำนองที่ว่า มนุษย์ฆ่าตัวตายด้วยการทำลายธรรมชาตินั่นเอง ดังนั้น เราจึงควรช่วยกันดูแลแม่ธรรมชาติของเราเพื่อให้ลูกหลานได้มีโลกที่น่าอยู่มากกว่านี้ ขอให้เราสวดอ้อนวอนพระเจ้าว่าโปรดทรงเมตตาเถิดพระเจ้าเพราะข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ทำลายธรรมชาติของพระองค์